สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ GrimmoireHeart ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ประเด็นที่เป็นข่าวนะครับก็คือการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ ผมว่าอันนี้จะนอกเหนือจากเกมนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมว่ามันแปลกๆ แต่ไม่อยากพาดพิงคนนะ แต่มันมันแปลกจริงอะ ตั้งแต่บอกทางให้กู้ภัยไหม อีกคนนึงบอกไปทางนี้ อีกคนนี้บอกไปทางนู้น ซึ่งทำให้หายากยากกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาลนหรือเปล่า แต่มันก็แปลกๆ แล้วก็ประเด็นหนึ่งก็คือ คิดว่ากู้ภัยอยู่ทางน้ำ ไม่คิดว่าอยู่บนบก มันคิดได้ไงอ่ะฮะ กูไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย มึงคิดว่ากู้ภัยเป็นอควาแมนได้ไง อ๋อนี่ไงนี่รูปกู้ภัยเป็นอควาแมนครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ที่เขาออกรายการโหนกระแสใช่ไหมคนที่ชื่อว่าไฮโซปอน่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็จะบวชให้ แต่ข่าวเก่าก็คือเขาน่ะเป็นคริสต์อยู่แล้วนะครับ แต่เขาจะมาบวชย้ายศาสนาได้ไง มันก็แปลกๆ หรือเขาลืมตัวหรือเปล่าวะ แบบพูดแล้วลืมตัว หรืออาจจะพูดแบบผ่านๆไป อันนี้ไม่อยากแบบพูดอะไรกระทบเขานะ เดี๋ยวเขาฟ้องกูไอ้สัตว์ มันก็แปลกๆครับ อันนี้ดูจากข่าวนะ นี่ ก็เป็นผิดไทยกันนี่เห็นไหม ก็เปลี่ยนศาสนาจากพุทธเป็นคริสต์ตามพี่ปอนะครับโอเคนะไม่ไม่ อันนี้อ่านตามข่าวเฉยก็แตงโมเขาก็เป็นคริสต์นะครับ ก็ไม่สามารถบวชให้กันได้นะครับ คริสต์ก็ต้องอยู่ศาสนาคริสต์ พุทธก็อยู่กับพุทธนะครับ ก็คือคนที่ชื่อปอเขาจะบวชให้มันก็ไม่ได้ครับ คนละศาสนากัน ไม่ได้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  แล้วก็เนี่ย เราจะแจ้งกู้ภัยทางน้ำแซนก็เลยไม่คิดว่าเขาอยู่บนบกนี่แหละ ที่เป็นประเด็นไอ้สัตว์ กูยังงงเลยเฮียมันอยู่ในน้ำเหรอ มึงอยู่ในน้ำอควาแมนได้ไงวะไอ้เฮียไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นอกใจเย็น ผมว่าเขาให้การแบบแปลกๆไงไม่รู้ว่ะจริงๆนะความรู้สึกผมโคตรแปลกเลย แบบดูออกเลยนะว่าเหมือนโกหกเนี่ยเหมือนบอกอะไรไม่หมดนะแบบเขาไอ้ล่าสุดใช่ไหมที่เขาไปคุยกับแม่เนี่ยเขาก็แบบพูดเหมือนเถียงอะเถียงอย่างเดียวเลยเฮียคนเฮียอะไรแบบถ้ารู้สึกรู้สึกผิดจริงใช่ไหมก็จะแบบพูดเหมือนรู้สึกผิดจริงอะอันนี้มันบอกเหตุผลแบบไอ้ข่าวไม่ใช่คุณก็ต้องเข้าใจหนูสิอะไรสักเซโอเฮียมันก็แปลกๆก็คือตามหลักคนที่ทำผิด ซึ่งผมก็เคยทำผิด ผมก็ยอมรับผิด ผมก็เออขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้แม่งบอกเหตุผลอะไร อันนี้ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันอะไรสักเจอะไรเงี้ยคือมึงมันมันยังไงไม่รู้อะจริงๆนะคนดูทุกคนเขาก็รู้อะดูรู้เลย แล้วที่บอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นอะที่เป็นข่าวไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นที่เขาแชร์มาเคยว่ายน้ำในสระน้ำด้วยบอกว่ายน้ำไม่เป็นอะมันคือยังไงวะก็คือแบบเป็นข่าวได้ทุกแบบน่ะไหนจะรอยช้ำที่ตัวของคนที่อยู่บนเรือ แล้วก็รอยแผลของผู้หญิงบางคน อืม แล้วไอ้ประเด็นที่ ใบพัดเรือตัดขาด้วยตัดขาคุณแตงโมหมดอะไม่ตัดขาดิเป็นแผล ก็คือแล้วไหนจะแบบเออทิ้งเพื่อนน่ะ คือ มึงไปกับเพื่อนไปเที่ยว แล้วเพื่อนจมน้ำตามหลักแล้ว คนปกติเขาต้องช่วยไม่ใช่หนีกลับบ้านไปนอนคือมึงต้องเป็นคนยังไงวะกูอยากรู้จริงๆคือถ้าเพื่อนกูใช่ไหมเพื่อนกูไปกระโดดน้ำแล้วเพื่อนกูว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย กูต้องช่วย ไม่ใช่อยู่ดีกลับบ้านถึงมึงตามกู้ภัยไม่ได้มึงก็ต้องอยู่ไอ้เหี้ยมันเกินไปมึงเป็นเพื่อนกันยังไงวะไอ้เหี้ยจริงๆนะแบบ เหมือนเหมือนดูละครแบบเรื่องไหนวะเนี่ยแล้ว ไม่สิ อย่างเช่นยกตัวอย่างหนังหนังอะไรสักอย่างเนี่ย มึงทิ้งเพื่อนไปเอาสมบัติงี้น่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง แบบทิ้งเพื่อนให้ลงโคลนอ่ะแบบปล่อยเพื่อนแบบตายได้เลยใจคอมึงทำด้วยอะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้สี่คนนั้นน่ะเข้าใจอยู่ว่าช่วยกันหาแต่ มึงก็ต้องอยู่แบบจนกู้ภัยกู้ภัยเขาก็หานะเว้ยมึงเป็นเพื่อนน่ะ มึงอยู่กับเขาน่ะแล้วเขาหายน่ะมึงก็ต้องอยู่กับเขาไม่ใช่หนีกลับบ้านไอ้เหี้ยเกินไป เกินไปจริงๆ อันเนี้ยอันนี้หลายคนไม่ให้อภัยเลยตรงนี้แหละที่ทิ้งเพื่อนน่ะ คือเป็นเพื่อนกันตั้งกี่ปีวะสิบกว่าปีใช่ไหมแต่มึงทิ้งเพื่อนเพราะเพื่อนจมน้ำเราหาไม่เจอ ก็คือสมมติไม่มีกู้ภัยตรงนั้นมันก็ทิ้งไว้งั้นแหละแบบทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหมประมาณนั้นแบบไม่เหลืออะไรเลย หาไม่เจอแบบสมมติอยู่เขางี้น่ะ มันก็จะทิ้งเขาไว้งั้นใช่ไหม ไม่หาต่อยืนอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็กลับบ้านง่วงนอนไอ้สัตว์เกินไป ไอ้เหี้ย แล้ว มันได้ยินว่าล่องเรือ แล้วรีบไปล้างเรือคือยังไงวะไม่เข้าใจเห็นออกข่าวอยู่ที่ควรพูดน่ะ ไปล้างเรือลบหลักฐานไปอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจขอ แบบคิดไว้ก่อนคนเดียวนะแบบไม่ได้เหมารวมนะ <sighs> มันก็ยังไงแปลกๆอันนี้ความคิดผมไม่เฉยผมไม่ได้แบบว่าอะไรเขานะ แต่ไอ้ไอ้ที่ทิ้งเพื่อนอ่ะอันเนี้ย มีแต่คนโมโหไอ้เหี้ยไปอ่านคอมเมนต์มามีแต่คนโกรธเรื่องนี้ แล้วก็พูดแบบเหมือนโกหก อาจจะพูดวนไปวนมานะแต่ จริงๆมันมีแค่นี้อ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิด สมมติเป็นเพื่อนพวกคุณอ่ะพวกคุณคงไม่ทิ้งเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม มันอย่าอย่าหาทำนะครับไม่ดีนะไม่ดีเลยไอ้เหี้ย แล้วไอ้ที่เยี่ยวน่ะนั่งเยี่ยวน่ะ คือคนปกติเขาไม่นั่งอย่างนั้นกันหรอกมั้งไอ้เหี้ยดารานะเว้ยแล้วมีผู้ชายทั้งสามคนนะมึงคิดคิดเอานะ เป็นโอ้โหเป็นกูกูก็ไม่อยากให้เขาทำแบบเป็นผู้ชายน่ะไอ้เหี้ยอายเขา บอกผู้หญิงเลยอันนี้ไม่นั่งเยี่ยวตรงนี้ครับไปเดี๋ยวผมไปจอดตรงท่าน้ำให้ไปเยี่ยวอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงก็ไปเยี่ยวตรงโอ้โหไอ้เหยียบตรงไอ้แถวนั้นน่ะ กูว่าแตงโมไม่ได้เมาด้วยนะแตงโมกินแค่ไวน์นิดเดียวเองหรือเปล่า แล้วผู้จัดการก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไอ้พวกนั้นก็เห็นหมดว่าพวกนั้นเห็นน่ะแต่พวกนั้นแบบ จับไม่ทันหรือเปล่า มันก็ได้หลายแบบได้หลายประเด็นเลย แล้วไอ้คนแล้วเพื่อนที่เขาแตงโมจับขาน่ะ เหมือนได้ยินว่าให้ปล่อยก่อนหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจอันนี้มันนิ่งในข่าวช่องไหนเนี่ย แบบแล้วก็แตงโมก็ปล่อยหรือเปล่าหรือว่ามันหลุดเองวะ หรือว่าแตงโมเขาหลุดเองวะน่าจะหลุดเองนะ แบบจับพลาดนะ เออ อืมน่าสงสารเขาครับก็ ขอให้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เพื่อน แล้วก็เจอชาติหน้าก็ขอให้เจอเพื่อนที่ดี ผมก็อยากจะ บอกเป็นอุทาหรณ์ครับการขับเรือกลางคืนมันไม่ดีครับ แล้วก็ไม่มีชูชีพด้วยแบบก็คือประมาทร่วมน่ะ เอ้ย ก็เป็นอุทาหรณ์ครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้มาพูดเฉยๆ GrimmoireHeart นอกเหนือจากเล่นเกมก็มีการพูดเกี่ยวกับอันนี้เหมือนกันนะ แต่ไม่บ่อยนะแบบอันไหนที่อยากทำประเด็นก็จะพูดอยู่ เพราะผมแบบอยากพูดผมครับบ๊ายบาย